เบรนบาลานซิ่งสวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในคลิป การทำแบบฝึกหัดเล่มที่หกนะครับ วันนี้เราก็จะกลับมาทำกันในหน้าที่ สิบห้า นะครับ ในเรื่องของการหารนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม อ่ะวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการหารนะครับ นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับจะต้องขออธิบายแบบนี้ก่อนนะครับ การหารนะครับ สิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนว่าอันดับแรกนะครับ สมมุตินะครับ เรามาดูกันที่ตรงนี้นะครับ ตัวแรกนะครับเขาจะเรียกว่าตัวตั้ง นะครับ ส่วนเลขเจ็ดอันนี้จะเรียกว่าตัวตัวหารนะครับ ให้เราสังเกตตัวตั้งนะครับ ถ้าตัวตั้งมีสองตำแหน่งนะครับ เราจะต้องเผื่อนะครับ ใส่คำตอบอีกสองตัวด้วยนะครับ เพราะว่าการหารเนี่ยเราจะไม่เหมือนกับการคูณนะครับ การคูณนะครับในลูกคิดเนี่ยเราจะใช้แค่ ใส่แค่คำตอบอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการหารเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้อง มี ตัวตั้ง เอาตัวตั้งไปใส่ในลูกคิดด้วย แล้วก็เอาตัว คำตอบไปใส่ในลูกคิดนะครับ เราก็จะต้องเผื่ออีกสามช่องนะครับ เพื่อไว้ให้ใส่คำตอบ ด้านหน้าผมจะเป็นตัวตั้งเหมือนเดิมนะครับ ตัวตั้งผมใช้ใส่เป็นตัวตั้งด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงนี้ผมจะให้ใส่คำตอบ คำตอบหลักหน่วย คำตอบหลักสิบ คำตอบหลักร้อยนะครับ สามตัว แบบนี้นะครับ ก็จะแบ่งจะแบ่งจะแบ่งเป็นแบบนี้นะครับคำ ตัวตั้งก็จะมีหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยนะครับ คำตอบก็จะมีหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย เหมือนกันนะครับผม อ่ะ นะครับ ถ้าตัวตั้งมีสอง คำตอบก็ต้องมีสองหลักเหมือนกันนะครับ อ่ะมาดูวันนี้กันนะครับ ข้อแรกเขาโจทย์เขาบอกว่า สิบสี่ ถูกไหมครับ สิบสี่ ก็ให้เราเอาตัวตั้งก็คือ สิบสี่ ที่เป็นตัวตั้งตรงนี้มาใส่ในลูกคิดเลย ก็คือ สิบสี่ เอา สิบสี่ มาใส่ในลูกคิดนะครับ แล้วก็เอาเจ็ดมาหาร เจ็ดมาหาร หนึ่งที่หลัก เอามาหารหนึ่งที่หลักสิบไม่ได้ ถูกไหมครับ อ่า แสดงว่าในคำตอบในหลักสิบเนี่ยก็จะไม่มีคำตอบนะครับ เพราะในตัวตั้งหลักสิบเนี่ยเราไม่สามารถหารได้นะครับ ก็ให้ถอยมาหนึ่งตำแหน่งก็จะเป็น สิบสี่ เจ็ดมาหาร สิบสี่ คำตอบคือ สอง แสดงว่าในหลักหน่วยตัวนี้นะครับ คำตอบคือ สอง นะครับ ให้เราปัด สอง ขึ้นในหลักฝั่งคำตอบนะครับ เพราะเรา เจ็ด สอง ได้ สิบสี่ ถูกไหมครับ ก็ให้ใส่คำตอบ สอง ในหลักในฝั่งคำตอบนะครับ แล้วก็เอา สิบสี่ มาลบในฝั่งตัวตั้ง เสร็จแล้วนะครับข้อแรกคำตอบคือสอง นะครับสามารถใส่คำตอบลงไปได้เลย นะครับเรียบร้อย ข้อที่สองต่อเลยนะครับ ยี่สิบเอ็ดคือตัวตั้งนะครับ หารด้วยเจ็ด เจ็ดอะไรได้ยี่สิบเอ็ด เจ็ดหารสองไม่ได้ คำตอบในหลักสิบไม่มีนะครับ ถอยมาหนึ่งตำแหน่งมาที่หลักหน่วย เจ็ดอะไรได้ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สามแสดงว่าคำตอบของหลักหน่วยคือสาม เอายี่สิบเอ็ดมาลบนะครับเพราะเจ็ด สามได้ยี่สิบเอ็ดก็ต้องเอายี่สิบเอ็ดมาลบนะครับคำตอบคือสามเห็นไหมครับมันหมดแล้วนะครับ อ่ะข้อที่สามนะครับตั้งโจทย์เลย ยี่สิบเก้า หารเจ็ดเหมือนเดิมเจ็ดอะไรได้สองไม่มีถอยมาหนึ่งหลักมาที่หลักหน่วยนะครับ เจ็ดอะไรได้ยี่สิบเก้า นะครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดถูกไหมครับ อ่ะแสดงว่าคำตอบคือสี่ เราก็ลบไปได้ยี่สิบแปด อีกครั้งนะครับดูใหม่นะครับโจทย์ตัวตั้งคือยี่สิบเก้าหารด้วยเจ็ด เจ็ดหารสองไม่ได้แสดงว่าคำตอบในหลักสิบไม่มี ถอยมาหนึ่งหลักมาที่หลักหน่วยกลายเป็นยี่สิบเก้า เจ็ด สี่นะครับได้ยี่สิบแปดเราปัดสี่ขึ้นในหลักหน่วย เราเอายี่สิบแปดมาลบ เหลือหนึ่งถูกไหมครับหนึ่งนี้มันหารต่อไม่ได้แล้วแสดงว่าหนึ่งตัวนี้คือเศษนะครับข้อนี้เลยตอบสี่เศษหนึ่งนะครับเราก็ใส่สี่เลย สี่เศษหนึ่ง หนึ่งคือเศษที่เราไม่สามารถหารต่อได้นะครับ ข้อต่อไปครับตั้งโจทย์สามสิบห้า หารด้วยเจ็ด เจ็ดหารสามไม่ได้ถอยมาหนึ่งหลักที่หลักหน่วย เจ็ด ห้า สามสิบห้าแสดงว่าคำตอบคือห้า เอาสามสิบห้าไปลบ เซตห้า ข้อต่อไปเจ็ดอะไรตั้งโจทย์สี่สิบสอง เจ็ดอะไรได้สี่สิบสอง เจ็ด หก สี่สิบสองแสดงว่าคำตอบในหลักหน่วยก็คือสี่สิบสองก็คือหก เอาสี่สิบสองมาลงนะครับ เซตหกเลยเลยนะครับ ข้อต่อไปตั้งโจทย์สี่สิบเก้า เจ็ดอะไรได้สี่สิบเก้า เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้านะครับคำตอบคือเจ็ดเอาสี่สิบเก้าลงเซตเจ็ด นะครับ ต่อไปตั้งโจทย์ห้าสิบสาม เจ็ดอะไรได้ห้าสิบสาม เจ็ดหารห้าไม่ได้คำตอบหลักสิบไม่มีถอยมาหนึ่งหลักเจ็ดอะไรได้ห้าสิบสาม มีไหมครับ ไม่มีเหมือนกันนะครับเพราะเจ็ด ใกล้เคียงสุดก็คือเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้านะครับ ลบสี่สิบ แล้วก็ลบเก้า คำตอบก็จะเหลือ สี่ข้อนี้ตอบเจ็ดเศษสี่นะครับ ก็จะเหลือสี่ที่เราไม่สามารถลบได้หารต่อได้นะครับ ข้อต่อไป ตั้งโจทย์สี่สิบแปด เจ็ดหารสี่ไม่ได้คำตอบหลักสิบไม่มีหาหลักหน่วยเจ็ดอะไรได้สี่สิบแปด มีใกล้เคียงที่สุดก็คือ เจ็ด แปด อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ เจ็ดได้สี่แปดใกล้เคียงที่สุดก็คือ เจ็ด หก สี่สิบสองนะครับ ลบไปสี่สิบสอง ก็จะเหลือหกเขาตอบคำตอบก็คือหกเศษหกนะครับ หกเศษหก เข้าต่อไปตั้งโจทย์เลยหกสิบสาม หารด้วยเจ็ด เจ็ดอะไรได้หกมีไหมไม่มีคำตอบหลักสิบไม่มีนะครับถอยมาที่หลักหน่วยเจ็ดอะไรได้หกสิบสาม มีไหมครับก็ไม่มีนะครับ อ่ามีเจ็ดเก้า นะครับขออภัยเจ็ดเก้าหกสิบสามพอดีนะครับ เจ็ดเก้าหกสิบสามแสดงว่าคำตอบคือเก้านะครับเอาหกสิบสามลง ข้อนี้ตอบเก้านะครับ ข้อต่อไปสิบห้าตั้งโจทย์หารด้วยเจ็ด เจ็ดหารหนึ่งไม่ได้คำตอบหลักสิบไม่มีถอยมาหนึ่งหลักกลายเป็นสิบห้า เจ็ดอะไรได้สิบห้า เจ็ด สอง สิบสี่เอาสิบสี่มาลบ จะเหลือหนึ่งคำตอบคือสองเศษหนึ่ง อ่ะนะครับ มาดูในแถว B กันบ้างนะครับ ข้อแรกตั้งโจทย์ยี่สิบเอ็ด หารด้วยเจ็ดนะครับ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด คำตอบคือสาม ต่อเลยนะครับยี่สิบสี่ เจ็ดอะไรได้ยี่สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เศษสามนะครับตอบสามเศษสาม ต่อไปตั้งโจทย์สามสิบหก เจ็ดอะไรได้สามสิบหกไม่มีนะครับมีใกล้เคียงสุดคือห้า เจ็ด ห้า สามสิบห้า ตอบห้าเศษหนึ่ง ต่อไปตั้งโจทย์ยี่สิบสี่เหมือนเดิมนะครับหารด้วยเจ็ด เหมือนเดิมนะครับไม่มี เจ็ด สอง เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดเศษสามก็คือตอบสามเศษสามเหมือนเดิม ข้อต่อไปสี่สิบเก้า หารด้วยเจ็ด เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้านะครับคำตอบคือเจ็ด ตั้งโจทย์หกสิบสาม นะครับ หารด้วยเจ็ด เจ็ด เก้า หกสิบสามนะครับ คำตอบคือเก้า ต่อไปตั้งโจทย์สามสิบสามหารเจ็ด เจ็ดอะไรสามสิบสามไม่มีนะครับมีใกล้เคียงก็คือเจ็ด สี่ ยี่สิบแปดนะครับ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดนะครับ คำตอบคือสี่เศษห้านะครับ ข้อต่อไปนะครับสิบเจ็ด หารเจ็ดได้ไหม นะครับใกล้เคียงที่สุดก็คือเจ็ด สอง สิบสี่ จะเหลือเศษสามนะครับ อ่ะ ตอบสองเศษสาม ข้อต่อไปนะครับตั้งโจทย์สามสิบสอง หารเจ็ดใกล้เคียงที่สุดนะครับเหมือนเดิม เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดนะครับ จะเหลือ สี่เศษสี่ ต่อไปตั้งโจทย์สิบเอ็ดหารเจ็ด ใกล้เคียงที่สุดก็คือเจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะครับก็ลบเจ็ดออก เหลือเศษสี่นะครับก็เหลือตอบหนึ่งเศษสี่ ต่อนะครับมาดูในฝั่ง C บ้าง นะครับ สี่สิบเก้า หารเจ็ด เจ็ด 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 สี่สิบเก้านะครับตอบเจ็ด ข้อที่สอง ห้าสิบเจ็ด หารเจ็ด มีใกล้เคียงที่สุดก็คือเจ็ด แปด ห้าสิบหกนะครับ ลบไปห้าสิบหก เหลือหนึ่งนะครับตอบแปดเศษหนึ่ง ตั้งโจทย์หกสิบสามหารเจ็ด เจ็ด เก้า หกสิบสาม นะครับ ตอบเก้า ตั้งโจทย์สี่สิบสอง หารด้วยเจ็ด เจ็ด หก สี่สิบสอง ตอบหก นะครับต่อไปสี่สิบเก้า เศษนะครับหารเจ็ด เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้านะครับลบสี่สิบเก้า ต่อไปตั้งโจทย์หกสิบห้า หารด้วย เจ็ดนะครับ ไม่มีเจ็ดอะไรได้หกสิบห้านะครับมีใกล้เคียงก็คือเจ็ด เก้า หกสิบสาม จะเหลือเก้าเศษสองนะครับ ต่อไปตั้งโจทย์สามสิบสอง หารเจ็ดไม่มีนะครับเหมือนเดิมที่เราทำไปด้านบนเมื่อกี้ใกล้เคียงที่สุดก็คือเจ็ด สี่ ยี่สิบแปด นะครับตอบสี่เศษสี่ ตั้งโจทย์สี่สิบแปด หารด้วยเจ็ด ไม่มีเหมือนเดิมนะครับใกล้เคียงที่สุดคือเจ็ด หก สี่สิบสอง ตอบหกเศษหก ต่อไปตั้งโจทย์ยี่สิบเอ็ดหารด้วยเจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ตอบสาม ข้อต่อไปนะครับตั้งโจทย์สามสิบห้าหารเจ็ดใกล้เคียงที่สุดอ่าไม่ใช่ใกล้เคียงสุดเจ็ด ห้า สามสิบห้าได้เลยนะครับ ตอบห้าเลย ต่อไปมาดูในแถว C แถว D แถว D นะครับ ไม่ใช่แถว C ตั้งโจทย์ สี่สิบเก้า หาร เจ็ด เจ็ดอะไร สี่สิบเก้า เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เซตเจ็ดเลยนะครับ ข้อที่สอง หกสิบสาม ตอบ เก้า เจ็ด เก้า หกสิบสาม นะครับ ข้อต่อไป หกสิบสอง ใกล้เคียงที่สุดก็คือ เจ็ด แปด ห้าสิบหก นะครับ ตอบ แปด เศษหก นะครับ ข้อต่อไป ยี่สิบห้า หารด้วย เจ็ด มีใกล้เคียงที่สุดก็คือ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ตอบ สาม เศษสี่ นะครับ ต่อไปตั้งโจทย์ ห้าสิบสอง หารด้วย เจ็ด เจ็ด อะไรได้ ห้าสิบสอง ก็ไม่มีนะครับ ใกล้เคียงที่สุดคือ เจ็ด เก้า อ่า ไม่ใช่ เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า นะครับ จะตอบ เจ็ด เศษสาม ต่อไป ห้าสิบ หารด้วย เจ็ด ใกล้เคียงที่สุดก็คือเหมือนเดิม เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า นะครับ จะเหลือเศษหนึ่ง ตอบ เจ็ด เศษหนึ่ง ต่อไปตั้งโจทย์ สามสิบห้า เจ็ด ห้า สามสิบห้า ตอบ ห้า นะครับ ต่อไป สี่สิบสอง หารด้วย เจ็ด เจ็ด อะไรได้ สี่สิบสอง เจ็ด หก สี่สิบสอง ตอบ หก นะครับ ต่อไป สิบสี่ หาร เจ็ด เจ็ด อะไรได้ สิบสี่ เจ็ด สอง สิบสี่ ตอบ สอง นะครับ ต่อไป สิบแปด เจ็ด อะไรได้ สิบแปด ไม่มีนะครับ มีแค่ เจ็ด สอง สิบสี่ จะตอบ สอง เศษสี่ อ่ะ แถวสุดท้ายนะครับ คือแถว E ตั้งโจทย์ สามสิบสาม หารด้วย เจ็ด เจ็ด อะไรได้ สามสิบสาม ไม่มีนะครับ มีใกล้เคียงสุดก็คือ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด นะครับ จะตอบ สี่ เศษห้า ต่อไป สามสิบห้า หาร เจ็ด ก็คือ เจ็ด ห้า สามสิบห้า ตอบ ห้า ได้เลยนะครับ ต่อไปตั้งโจทย์ สี่สิบแปด หาร เจ็ด เจ็ด อะไรได้ สี่สิบแปด ครับ เจ็ด หก สี่สิบสอง นะครับ จะได้ หก เศษหก ต่อไป ยี่สิบสอง หาร เจ็ด เจ็ด อะไร ยี่สิบสอง เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ตอบ สาม เศษหนึ่ง ต่อไป เจ็ด อะไรได้ สิบสี่ เจ็ด สอง สิบสี่ นะครับ ตอบ สอง ได้เลย ตั้งโจทย์ต่อไป ห้าสิบหก เจ็ด อะไรได้ ห้าสิบหก เจ็ด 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 แปด ห้าสิบหก นะครับ ตอบ แปด ข้อต่อไปตั้งโจทย์ หกสิบสาม เจ็ดอะไรได้หกสิบสามครับเจ็ดเก้าหกสิบสาม ตอบเก้า ต่อไปสี่สิบแปด เจ็ดหกสี่สิบสองตอบ หกเศษหก ต่อไปนะครับยี่สิบเอ็ด หารเจ็ด เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด ตอบสาม แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับสิบสาม เจ็ดอะไรได้สิบสาม เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดเท่านั้นครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ด จะตอบ หนึ่งเศษหก เรียบร้อยครับนะครับนี่ก็จะเป็น วิธีทำนะครับการหารสองหลัก หารหนึ่งหลักนะครับ ก็สำหรับ วันนี้นะครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เจอกันอีกทีหนึ่งในคลิปถัดไปนะครับ ในหน้าที่สิบหกครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ